อัปเดตรถสร้างโดยฝีมือคนไทยนะครับโตโยต้าคาวนะครับ วันนี้นะครับเราจะทำให้มันกองพื้นผ่าแบบมุดซุ้มเลยครับผมรอบนี้นะครับ ดูดิเนี่ยเปลือกดูดิเปลือกวันนี้ดูดิ ไปยึดน็อตไม่ได้แล้วเนี่ยดูทรงแล้วนิ้วแบบแย่ไม่ไม่ได้อะนิ้วแบบนิ้วแบบแย่ไม่ได้อะครับนิ้วสอดไม่ได้ครับผมนะครับเราก็เลยว่าสำหรับรุ่นนี้นะผมขอไม่ทำให้ใครนะครับ อัปเดตรถสร้างโดยฝีมือคนไทยนะครับโตโยต้าคาวนะครับ วันนี้นะครับเราจะทำให้มันกองพื้น ผมพามาดูก่อนดีกว่านะครับ ผ่าดูดิ นี่ ผ่าแบบมุดซุ้มเลยครับผมรอบนี้นะครับ ดูเกือบชนกระจกเลยนะ นี่เกือบชนกระจกเลยเหลือนิดเดียวนะครับนี่ ดูดิผมว่ารถแท้ไม่มีใครกล้าทำแบบนี้หรอก เพราะกลัวกระจกแตกนะครับ ผมว่ารถแท้ไม่มีหรอกเจ๊ว่ามีรถแท้ทำแบบนี้ไหม
ไม่น่ามีใครกล้าทำอะ
เนอะ
ลองดูความเตี้ยดิ
อ่ะคอยดูความเตี้ยดิเนี่ย คอยดูนะถ้าสมมุติว่าเราจอดนะครับผมว่าแบบกองพื้นแน่นอนนะครับ รอบนี้นะครับ กองแบบ นิ้วแบบแย่ไม่ไม่ได้อะนิ้วแบบนิ้วแบบแย่ไม่ได้อะครับ นิ้วสอดไม่ได้ครับผมนะครับจะเรียกว่าแย่มันก็ <laughs> อันนี้บอกว่า
แปลก
แปลกว่าอ่ะนิ้วแย่ไม่ได้แล้วกันอะเงี้ยไงวะอย่างเงี้ย
ๆแปลกๆนะ
ไอ้นิ้วมันแย่ไม่ได้แล้วกันอะอ่ะคอยดูครับรอบนี้นะครับ ก็เนี่ยเราก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดออกมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยววะ
A few moments later.
ส่วนโฟงนี่นะครับเราจะทำขึ้นมาใหม่นะครับผมเนี่ยชิ้นนี้เราจะทำขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็เลยแบบว่า ทำใหม่เลยนี่ ได้วะค้นบอกว่า ผมไม่ได้ว่าให้ติดยางอ่ะ ติดยางอ่ะต้องทำใหม่ต้องทำใหม่ดูดิใส่ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกมันติดยางดิเนี่ยใส่ได้ไงอ่ะติดยางอย่างเงี้ย ใส่ไม่ได้ ต้องให้มันเกาะข้างบนน่ะดูข้างก่อนเนี่ย เนี่ยมุดไหม
มุดจัดอะ
เออมุดเลยนะครับ รอบนี้ก็กองพื้นนะครับผมกองพื้นด้านหน้าและด้านหลังนะครับ รอบนี้นะครับเนี่ย ไปดูด้านหลังมาดูฝั่งนู้นนะ ดูนี่เก็บไว้ก่อนดูดิดูเรื่อยๆนะครับ หรือแบบ เราเผลอจะโยนทิ้งด้วยเนี่ย เอาไปวางก่อนข้างหลังไปดูข้างหลังกันเลยดีกว่า นี่ดูด้านหลัง อันนี้ด้านหน้า นี่ด้านหลังดู ด้านหลังเราต้องบอกก่อนนะ ตัดนี่นะครับต้องตัดนะตัดเยอะป่าวะ เนี่ยของเดิมมาจากโรงงานประมาณนี้มันประมาณนี้วะมันแบบปุ๊บๆอย่างเงี้ยดูดิมันต้องตัดไปนะครับผมนี่
มืดหน่อยนะ
มืดมืดหน่อยเดี๋ยวดูดิใส่ได้ไหม ประมาณนี้ ใส่ได้วะ มั่นใจใส่ได้หรือเปล่า
ติดยาง
ติดยาง ใส่ไม่ได้อ่ะเอาลองดู
เออ ลองทามให้ดู
ลองภาพดูรับเดิมดูดิมุดป่ะ มุดไหม
ลองนึกภาพตอนกองกับพื้นอะ
อ่ะลองนึกภาพนะครับ ตอนที่กองกับพื้นนะครับผมนี่ มันจะมุดเข้าไปแบบนี้เลยครับนี่ครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ ล้อมจะมุดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ
อันนี้ทำเป็นถุงลมนะ
ถุงลมครับผมถุงลมหน้าหลังนะครับถุงลมไฮดรอลิกหน้าหลังเนี่ยเราก็ทำใหม่ละ เราเราไปงานทองมาเห็นเขาจอดแบบ จอดเท่ๆอ่ะนะครับ เราก็อยากจอดแบบกองพื้นแบบเท่ๆบ้างนะครับผมนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ไฟแท้มาแล้วหนึ่งข้างครับ อย่างที่ผมอย่างที่ผมบอกให้ฟังนะครับ เนี่ย รอบนี้ตัดยับเลยนะ ตัดยับเลยดูดิ จะชิดกระจกเลยเห็นไหม ดูดิ จะชนกระจกอยู่แล้วนิดเดียวอ่ะ ดูดิเนี่ยเปลือกดูดิเปลือกมันนี่ดูดิ ไปยึดน็อตไม่ได้แล้วเนี่ยดูทรงแล้ว เออตัดหูทิ้งด้วยนะครับ
แล้วคันนี้มีโปรเจกต์อะไรเพิ่มไหมทำอะไรเพิ่ม
คันนี้มีโปรเจกต์เพิ่มไหมเหรอ ก็น่าจะไม่มีเพิ่มแล้วนะครับ จะไปเพิ่มคันใหม่นะครับผมอ่ะคันใหม่ก็ทุกคนก็รู้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำแต่เป็นรถลูกค้านะกำลังทำปอร์เช่อยู่นะครับผมรถคลาสสิกนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผมนะฮะจบลูกค้าแล้วจริงๆก็อยากทำบูกติแหละ แต่มันต้องใช้ทุนเยอะ พี่คิดว่าน่าจะทำเบนซ์กาวิงมากกว่านะครับเบนซ์กาวิงนะครับขอรัดเบนซ์กาวิงก่อนนะครับ ก็จบจากปอร์เช่นะครับ จะเป็นเบนซ์กาวิงหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากจะให้เราทำนะครับ ต้องรอปอร์เช่เสร็จก่อนนะครับ สมมุติว่าปอร์เช่เสร็จแล้วใช่ป่ะลูกค้าบอกว่าอยากทำรุ่นนี้ อะไรเงี้ยบอกแต่แต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะ ตอนแรกก็ เราบอกไปแล้วว่าเราไม่รับทำไม่รับทำรุ่นนี้นะครับ แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่า ตอนนั้นเราก็ลังเลอยู่เนาะลังเลอยู่ว่าจะรับทำดีเปล่าวะ แต่เราก็แจ้งลูกค้าไปประมาณสามคนที่บอกว่า เอ้ยเรารับทำอ่ะอยู่ที่ล้านแปดแต่ไม่เหมือนคันนี้นะเราบอกลูกค้าคันนั้นนะครับ เราบอกลูกค้าว่าไม่เหมือนคันนี้นะ เครื่องจะอยู่ข้างหน้านะครับ แต่วันนี้นะครับ เรามาคิดดูแล้วนะครับไหนๆเราจะยืนยันว่าเราอยากเป็น item เราอยากเป็นคันเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นรถสร้างแล้วก็รถแต่งนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับ เอส วี เจ นะครับ เราก็เลยว่าสำหรับรุ่นนี้นะ ผมขอไม่ทำให้ใครนะครับ แล้วก็ จ้างให้จ้างให้ผมเท่าไหร่ผมก็ไม่ทำนะครับ เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะ แต่รุ่นอื่นผมทำนะครับ อย่างลูกค้าบอกว่าเฮ้ยเอาเป็นทดอไม่ทำเรารุ่นอื่นทำไหมเงี้ยรุ่นอื่นทำครับ ยกเว้นรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ ที่ผมไม่ทำนะครับ เพราะเราอยากให้มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ เราอยากแบบ เราไม่อยากทำให้ใครอ่ะนะครับ เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะอ่าถ้าหลายคนที่แบบว่าอยากจะได้ Lamborghini Aventador รุ่นนี้ เอส วี เจ แบบนี้ชุดแต่งแบบนี้นะครับ ผมไม่ทำให้นะครับ ให้ผมกี่ล้านผมก็ไม่เอานะครับผมผมอยากให้ผมมีแค่คันเดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะครับอ่าแต่เป็นรุ่นอื่นผมทำนะครับ แต่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะที่ผมไม่ทำนะครับ เพราะอยากให้รถตัวเองเป็น item นะครับผมนะครับ อยากให้แบบว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ บางทีลูกค้า พี่ผมจ้างกี่เท่าไรเท่าไรอะไรเงี้ยผมก็ไม่เอานะครับ บอกเลยตรงนี้นะครับว่าไม่รับทำรุ่นนี้ แต่รุ่นอื่น เดี๋ยวคอยสิจัดให้
เดี๋ยวรอดูในงานคันนี้
อ่าเดี๋ยวรอดูในงานแล้วกันครับผมคันนี้นะครับว่าเสร็จแล้วจะหล่อแค่ไหนนะครับคันนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ จะเป็นถุงลมไฮดรอลิกนะครับ แบบกองพื้นนะครับ คราวนี้ก็เอาไว้โชว์อย่างเดียวนะครับ ก็จะจอดกองเท่ๆแล้วก็ไฟก็จะเป็นไฟแท้ละ ตอนนี้เราได้ไฟแท้มาหนึ่งข้างแล้วครับขาดอีกข้างหนึ่งครับผมผมก็ไปดูมาก็โอ้โหราคาก็สูงอยู่นะครับสำหรับตัวผมเองนะ ก็อยู่ที่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ให้เป็นเงินแต่ไม่รวมภาษีอ่ะมันถ้ารวมภาษีมันเท่าไหร่วะ เนี่ยราคาเท่านี้เลยครับผมอีกข้างหนึ่งนะครับ
อ่า
เนี่ยข้างนี้นะครับ แต่ตอนนี้เงินในกระเป๋าก็มีอยู่ร้อยกว่าบาท <laughs> ก็ขอให้ทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วดูคลิปผมให้จบนะให้โฆษณาเข้านะครับเพื่อให้ผมมีตังค์ซื้อไฟ จริงๆก็อยากซื้อแหละแต่แบบมันติดอยู่อย่างเดียวที่เงินไม่ค่อยมีครับผมนะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับรถสร้างโดยฝีมือคนไทยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ ใน ในฝีมือคนไทยนะครับผมฝากช่องผมด้วยนะครับ ผมก็ KitRacing ครับ ช่อง KR Thailand นะครับ รับรีวิวสินค้ารับ ไอ้เอาใหม่ใหม่นะ ครับผมฝากช่องผมด้วยนะครับ ช่อง KR Thailand นะครับผม KitRacing นะครับ รับรีวิวสินค้า รับโปรโมทสินค้านะครับ จะให้ผมรีวิวอะไรก็บอกมาเลยครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ หรือว่ารับสปอนเซอร์นะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะเป็นสปอนเซอร์ หรือจะสนับสนุนผมนะครับ มาเลยครับ ผมยินดีนะครับ ชอบเลยครับผมนะครับ ช่วงนี้เงินก็ไม่ค่อยมีนะครับ หรือว่าอยากสนับสนุนว่าให้ผมรีวิวสินค้าให้นะครับ ผมรีวิวทุกสองวันนะครับ ทุกคลิปนะครับ จะมีสินค้าของที่พี่นะครับ ทั้งทุกทุกคลิปนะครับผมนะครับ ก็จะบอกว่าอ่าพี่คนนี้ได้สนับสนุนนะครับ ได้ แล้วไงดีวะ
ก็ขายของให้เขาแหละ
อ่ะก็ขายของให้เขาแหละนะครับ ผมก็รีวิวนะครับ รับรีวิวก็ขายของให้พี่ๆนะครับติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง สอง สาม ห้า แปด เก้า นะครับ ใครที่แบบว่าอยากให้ผมรีวิวสินค้า หรือจะโปรโมทสินค้านะครับ มาเลยครับ ก็ยินดีนะครับ ก็อยากได้นะครับผมอ่ะฝากรถคันนี้ของผมด้วยนะครับ ให้ผมมีกำลังใจได้ซื้อไฟอีกข้างนะครับ ให้ผมได้มีเงินซื้อไฟอีกข้างครับ อยากมีเงินซื้อไฟมากครับผมนะครับก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็อ่ารอบนี้กองพื้น นะครับ อาจจะไม่ได้ขับไวแล้วอาจจะไว้โชว์อย่างเดียวสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะทำห้องรับรองลูกค้า แล้วก็รถไว้ในห้องนะครับ เพื่อจะว่างานสร้างคนไทยเป็นแบบนี้นะอะไรครับ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ร้านผมนะครับร้าน KitRacing ครับหรือว่าช่อง KR Thailand นะครับผม KitRacing ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ